มา มาทำบายศรีหลักทรัพย์หลักชัยชีวิตกันเลย ยุคนี้ยุคประหยัดขอใช้หลักอันเก่า ที่ผ่านพิธีมงคลงานบวชทำฝันพ่อนาคมาก็แล้วกันนะ เชื่อว่าอย่างน้อยๆก็ยังมีความเป็นสิริมงคลติดอยู่ เฮ้ยแล้วนี่มึงเป็นอะไรเนี่ย งานยังไม่ทันเหนื่อยเลยมึงน้ำมะพร้าวเข้าแล้วเหรอโอ้ยดูหน้ามึงฟินเวอร์ป๊าดงานยังไม่ทันออกแรงมึงซัดน้ำมะพร้าวไปสองโลคงต้องไปทำงานให้คุ้มกับค่าน้ำมะพร้าวแล้วล่ะมึงอ่ะลือเข้าไปมีโฟมกี่ชุดเอาขึ้นมาเช็คต้องเอามาวัดไซส์วัดขนาดกันก่อนเอาของเก่าแล้วก็ของใหม่นี่แหละงานนี้ต้องใช้โฟมอีกมากมายเพราะบายศรีหลักแต่ละต้นจะต้องใช้โฟมอีกหลายขนาดงานนี้คงต้องสำรวจตัวชิ้นโฟมกันซะหน่อยกูขอบอกเลยว่าคุณนั่งอยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงคุณนั่งสับสนอยู่กับขนาดของโฟมมากเยอะแยะหลายไซส์หลายขนาดไปหมดกูนั่งทำไปแล้วก็คิดภาพไปกำลังนั่งมโนภาพของต้นหลักทรัพย์หลักชัยชีวิตจะดีไซน์บายศรีหลักให้ออกมาในรูปแบบไหนกันนะนั่งมันทั้งวันจับมันแต่โฟมจนตอนนี้ดวงจิตดวงวิญญาณของกูจะสิงเข้าไปในโฟมอยู่แล้วดูมันอย่างกับคนบ้ามึงทำไมทำมือบ้าบออะไรในอากาศมึงกำลังคุยกับแม่ซื้อมึงอยู่ใช่ไหมมันถึงแล้วถึงเวลาละกูต้อง move on จากตรงนี้แล้วตัวเลอะไปหมดฝุ่นเกาะซะกูเป็นวัตถุโบราณไปเลยนี่คือชิ้นงานที่เข้ารอบโหนี่เข้ารอบแล้วมึงตะปูตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมดงานนี้กูคงต้องดึงตะปูออกกันไปยกใหญ่มึงดูสภาพตัดโฟมไปดึงตะปูไปเป็นร้อยตัวงานนี้กูเปลี่ยนอาชีพดีไหมเนี่ยหัวตะปูไปชั่งโลขายแม่งเลยไหมมึงก็ตัดโฟมค่อยๆหน่อยไม่ได้เหรอมึงดูสภาพโฟมสิเบาอีกเบากว่านี้ได้ไหมช้ากว่านี้หน่อยมึงจะรีบไปไหนโฟมมึงจะรีบไปอะไรบ้างเลยมึงจะรีบทำไปที่กันไหนเดี๋ยวกันก็ถูกไม่ถูกอยู่แล้วโอ้ยมึงทำช้าหน่อยก็ได้นะมึงจะเร่งไม่ได้เอาเลยก็เร่งกูไม่ยอมแล้วเอามีเรื่องสลัดเข้าไปไม่หดทุกเข้าไปใส่เข้าไปยังอะไรอีกเร็ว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 ก็ดีเอาสิว่ามึงทำไปสิไม่ได้เอากำลังกายโอ้ยมันจะเสร็จได้แต่ละอันดูสภาพพงพื้นกูเละไปหมดเลยหรือไม่ตัวอะไรเนี่ยอีโมไม่นะนี่ลูกสาวของฉันใครมาทำกับลูกสาวฉันอย่างนี้หิมะตกเต็มตัวหนูไปหมดเลยอย่าได้แคร์ไปลุยงานต่อเลยชิ้นงานยังเหลืออีกมากมายมาเริ่มจากวัดโฟมฐานล่างกันเลยเอาฐานล่างวางลงแล้วร่างแบบกันเลยมึงค่อยๆนะใจต้องนิ่งมึงจะสั่นนะมึงงานนี้จะออกมาเป็นรูปแบบไหนล้างสดโดยไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นเฮ้ยกูรับสภาพได้ไหมเนี่ยเสร็จแล้วใช่ไหมยังไม่เสร็จไปต่ออีกอ๋อคัตเตอร์ลงแล้วค่อยๆแกะแบบออกมาเฮ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆดีแสะๆเฮ้ยออกมาได้แล้วเฮ้ยอะไรนะนี่มึงทำตู้พยาบาลเหรอแล้วนี่มันไม้กางเขนกูกลัวไม้กางเขนเฮ้ยวางโบ๊ะเฮ้ยพอดีล็อกลงได้เฉยเอาไปเกาโฟมกันต่อเลยอย่าหยุดยั้งว้าวฐานล่างก็ออกมาประมาณนี้ก็วางโบ๊ะวัดใหม่ลองวัดขนาดความสูงเลยทีละชั้นแล้วก็ทีละชั้นเอามาฐานบนมาเฮ้ยใส่ประมาณนี้ได้ปะวะเออเออเออลองดูลองดูก็อะไรประมาณนี้แหละวะนี่แหละบายศรีหลักเราตั้งชื่อให้ว่าบายศรีหลักทรัพย์หลักชัยชีวิตที่จะนำไปถวายณวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปี หกห้า นี้ซึ่งในตอนถวายก็จะทำพิธีจุดเทียนนพเก้าของแต่ละดวงแต่ละท่านที่ได้ฝากมาเอาขัดเข้าไปเร็วก็อีกเร็วก็อีกขัดให้รอบเอาให้เนียนค่ะค่ะค่ะทุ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 โอ้ยพอจะเสร็จได้วางโบ๊ะกระจุยเอาว่ากระจุยอีกครั้งจะเป็นอะไรแบบเหมือนมีเวทมนต์เอาวัดได้เวลาประกอบลงฐานกันแล้วก็จะเริ่มมาโฟมลงหลักได้กูเกาโฟมมาทั้งวันของแขนกูโป่งไปหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงไปสิเฮ้ยลงไม่ได้กูลืมกูลืมกูลืมเจาะฐานฐานโฟมอันนี้ต้องเจาะรูและรูขนาดเป็นเหลี่ยมๆอะไรก็ไม่รู้ตรงไหนเจาะยากต้องมานั่งวาดแบบกันอีกเล็งมันด้วยสายตาเปล่าด้วยหรอวะแล้วก็เกาโฟมเกามันทั้งวันและทั้งคืนพอเกาโฟมเสร็จก็กินแม่งเลยเฮ้ยกินไม่ได้กูเคลิ้มนึกว่าโดนัทอ่ะเพียงมึงเป่าอะไรเฮ้ยไหนที่สุดหลักบายศรี หลักทรัพย์ หลักชัยชีวิตก็เสร็จแล้ว
เฮ้ยกูดีใจมากมายทำมาทั้งวันเสร็จแล้ว
มึงจะดีใจอะไร นี่แค่เพิ่งเริ่มต้นโฟมหลักอย่างเดียว มึงยังไม่ได้ทำใบสีเลยนะ
โอ้ยกูละเพลีย